จากเหตุการณ์เมื่อวานก็เป็นดังที่เราได้ทราบกัน วันที่ สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบโมงครึ่ง คุณศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความ ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือกองปราบปราม บก.ปอท.ว่าให้เอาผิดกับคุณโน้ตอุดมแต้พานิช จากกรณีเดี่ยวไมโครโฟน สิบสาม โดยคุณศรีสุวรรณได้ให้เหตุผล เกี่ยวกับเรื่องที่ตนนั้นต้องเดินทางมาร้องเรียนในครั้งนี้ว่าเดี่ยว สิบสาม ของคุณโน้ตอุดม มีการใช้ถ้อยคำบางคำที่ดูลักษณะเป็นไปเพื่อส่งเสริมกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อาจขัดต่อความมั่นคงของรัฐ และถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาประกอบพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่อย่างไร และขณะที่คุณศรีสุวรรณที่กำลังให้สัมภาษณ์กับทางสื่อต่างๆ ซึ่งอยู่จุดหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือบก.ปอท.คุณศรีสุวรรณก็ได้ถูกชายคนหนึ่งบุกเข้าชกต่อยในวงที่มีผู้สื่อข่าวรายล้อมมากมาย และจากการได้สอบถามจากกลุ่มผู้สื่อข่าวที่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุ ก็ได้ทราบข้อมูลว่าชายคนดังกล่าวได้บอกแบบเปิดใจว่าตนเองนั้นได้ตั้งใจมาเพื่อสั่งสอนตนอายุ หกสิบสอง ปี จะเกิดอะไรขึ้นตนเองก็ไม่สนใจ วันนี้ยอมทิ้งงานเพื่อมาสั่งสอนคุณศรีสุวรรณ และต้องขอโทษกองปราบปรามที่มากระทำการดังกล่าว เนื่องจากไม่มีโอกาส และแม้จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ตนก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ต่อมาทราบชื่อชายคนดังกล่าว คือนายวีรวิทย์ รุ่งเรืองสิริผล สายข่าว รายงานมาอีกว่า หลังถูกทำร้ายร่างกาย คุณศรีสุวรรณได้เดินทางไปที่สน.พหลโยธิน เพื่อเข้าแจ้งความในข้อหาถูกทำร้ายร่างกาย ตามประมวลกฎหมายอาญา สองเก้าห้า และเจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่ขอยอมความอย่างเด็ดขาด เมื่อกล้าที่จะทำร้ายบุคคลอื่น ก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบ ตามครรลองของกฎหมาย ความเห็นต่างในทางการเมืองจะขัดแย้งอย่างไร แต่ก็ไม่ควรลงไม้ลงมือกันอย่างนี้ ปากก็บอกว่ารักในประชาธิปไตย แต่สุดท้ายก็ต้องมาลงไม้ลงมือ เขาเรียกว่าย้อนแย้งต่อคำพูด และกลุ่มของตนเอง สังคมไทยก็คงจะประณามบุคคลประเภทนี้ โดยคุณศรีสุวรรณก็ได้กล่าวเพิ่มเติม ถึงในเรื่องนี้อีกว่า จากนี้ต้องมีเพื่อนหรือคนคอยรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้น แต่ยังยืนกรานที่จะเดินหน้าทำหน้าที่ของตนต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขุนลองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอขอบคุณครับ